ดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไป ก็เริ่มอันนี้มา เอ้ยเห็นแม่มาก็มาเขี่ยวกิน แม่มาก็มาเขี่ยวกินอาหาร ไอ้บุญมาจะไปฉีดยาคลีนิก บ้านบากพี่น้องบ้านบากออกไปทางบ้านไม้เชียพดอำเภอพุทธไทยสงฆ์ คลินิกหมอสุจิตราพะนะ นี่แหละขันจำบ่ผิด มันเปิด เสาร์อาทิตย์เต็มมือแต่ว่าวันธรรมดาเปิด5 โมงฮอด2 ทุ่ม หรือว่า4 ทุ่ม ไปฉีดยา แก้ไอแก้ไขมาพี่น้องอยากหายอยากหาย อยากหายบ่แม่นหยังดอกอยากหาย มันไอแล้วมันทรมานพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็คือแบบว่า พี่น้องเบิ่งเอาโลดว่ายายายบนน่ะ จักว่ายาอีหยังแน่3ห่อนี่ห่อล่าสุดนี่ได้มามื้อนี้ ฉีดพร้อมแล้วก็ได้ยามากินพร้อม แล้วก็อันลูกเขยก็ฉีดยาแก้ปวดหลัง เขาไปยกอัน สอบเขาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเขาว่าเขาปวดหลังก็เลยให้ฉีดยานำ สองคนทั้งแม่ทั้ง แม่เฒ่าทั้งลูกเขยนั่นล่ะเอาฉีดก็ได้ยามากินพร้อม ก็รอเบิ่งอาการล่ะว่าสิเป็นจั่งใดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนชุดกล้องมาสวัสดีครับก่อน
สี่ห้า
สวัสดีครับไปอาบน้ำไปลูกไป อาบน้ำไปจะได้กินข้าว
หนูอยากกินข้าวก่อน
เมื่อยพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บปากเฝ้า ปากเฝ้าเบิด โอ้ยละเบิ่ง แม่นผู้ใดมากินขนมยายนี่เหลือแต่นี่เอานี่ไปใส่ตู้เย็นให้ยายนี่เนี่ยเอาสปอนเซอร์ไปใส่ตู้เย็นนี่ล่ะ
ปักเป้า
ใครกินขนมยายกินหมดแล้วไม่ทำไมไม่ทิ้งอ่ะนะ
ไอ้เป่า ไอ้เป่าสับ้
โอ ยเอานี้ไปใส่ตู้เย็นให้ยายหน่อยไป
โอเคสปอนเซอร์ยัง
สปอนเซอร์ยายเลย เอากล่องเอาลังอันนั้นมาสิยายจะโฆษณาขายของนี่ เอาลังผ้ามาให้ <coughs> ยายหน่อยดันมาดึงมาเร็วดึงมาเลยดึงมา นั่นแหละดึงมา
ไม่ได้กินซีเรียลเลยไอ้ฟังขอกิน
ซีเรียลมันไม่มีนมลุงออฟกินนมหมดแล้ว
ว้าว
มันต้องกินใส่นม เอาในถุงนั้นมาด้วยในถุงนั้นมา นี่พี่น้อง ที่ มี FC ถามว่ายายถ้าขายแต่หมวกขายเท่าใด อันยายบนบ่รู้เนาะว่าเพิ่นถามว่าหมวกแบบใดนะคะ ถ้าเป็นหมวกตัวนี้ ถ้าหมวกตัวนี้นะคะใบละ250พร้อมส่งเด้อพี่น้องบ่ อันนี้250นี่คือเฮาบวกค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่250มีหลายสีเนี่ยยายบนเอามาให้เบิ่งพี่น้อง ขายของอีกก่อนพี่น้อง มึงตาอาปากได้กะขายของโลดละยายบนน่ะเป็นคนมักเว้าเนาะร้านใส่พี่น้อง บนเป็นคนมักเว้า ยายบนเป็นคนมักเว้ามัก ขายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีหลายสีอยู่พี่น้อง มีหลายสีอยู่มันจะมี อันนี้สีเดียวกันเนาะ สีเดียวกันอยู่อันนี้ เป็นสีแดง สีแดงเลือดนก ว่าได้สีเดียวกันมันหลายอยู่ตอนนี้สีเดียวกันหลาย อันนี้สีแดงเลือดนกโอ้คนขาวๆใส่สวยเด้อพี่น้อง ข้างในเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะข้างในเป็นผ้ากำมะหยี่นุ่ม มาจะใส่นี่นังนี่
มันจะน่าเลยเนาะ
กูไปฉีดยามาเดี๋ยวนี้แม่ซัน ตัวนี้เอาใส่ละแกะบ่ได้ เดี๋ยวบนแพ็คไว้พี่น้อง ที่แรกว่าจะเอาไป ที่แรกว่าจะเอาไป ไปบ้านพ่อใหญ่รู้นี่เด้นี่ วันนี้ยายบนผัด ไปยุ่งเทพก่อนก็เลยบ่เอาไปนะพี่น้อง สีนี้สวย สีนี้สวย เป็นสีเทานะคะทุกคนเป็นสีเทาข้างในก็เป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนุ่มข้างในนุ่ม มือนตีนางซานได้มือนสิไปลองเพลงน้ำเขาไว้บอกกูคือเมื่อยแท้ พี่น้องมันจะมีผ้าพันคอพร้อม มัดคอได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเป็นผ้าพันคอนำ ผ้าพันคอด้วย250นะคะตัวนี้250พร้อมส่งนะคะบวกค่าส่งเรียบร้อยแล้วเด้อนี่เด้อ บวกค่าส่งเรียบร้อยมึงสิไปไสนี่ มึงสิไปไสนี่ ไม่กูโอนเงินโอนไปไสอีก
ไปหมอน
อีหมอนอีหมอนไหนอีสมอนสีพุ่นน่ะ เป็นหยังล่ะ
เป็นยังล่ะซื้อ น้ำมัน
ซื้อยาให้เขายามาให้ตี เอามันเหลืออยู่จักใบเองอ่ะพี่น้องสีนี้ตั้ง3ใบเลยนะทุกคน สีเทาสีน้ำตาล สีน้ำตาลเอาแมนบ่วะเอามันสีเดียวกันบ่นี่พี่น้อง สีเดียวกันบ่ล่ะเดี๋ยวยายบลแกะมันก่อน ยายบลแพ็คไว้เด้นี่ ยายบลแพ็คไว้ว่าสิเอาไปพุ่นละว่าสิเอาไปบ้านพ่อใหญ่พุ่นละบัดนี้เพิ่นบ่ได้เอาไปโอ้ยสีน้ำตาลบัดใด จะออกสีน้ำตาลได้เลยล่ะพี่น้องนี่สวยนะเนี่ย มีสาม อันนี้สีเทานะคะทุกคนนี่สีเทา สีนี้สามสีน้ำตาลนี่สามใบนะคะสามใบ ลายสวยเด้อพี่น้องลายสวยแล้วก็เป็นสีเทานี้หนึ่งใบ แล้วก็สีนี้หนึ่งใบมีทั้งหมดกี่ใบล่ะ สองสาม สี่ <coughs> ห้า มีหกใบเด้อพี่น้องรุ่นนี้มีหกใบนะคะผู้ใดสนใจสั่งได้นะเป็นแบบ เป็นหมวกแล้วก็เป็นผ้าพันคอด้วยเอาไปใส่เมืองนอกพี่น้องผู้ใดอยากได้สั่งเด้อ สั่งได้นะคะนี่ บอ สวยๆนะคะ บัดนี้ ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะมีหลายสีอย่างที่บนบอกนั่นแหละพี่น้อง จะมีสีเทา มีสีแดงเลือดนกมีสีแบบนี้แล้วก็ กำลังสีเฮ็ดนี่ก็เยอะแยะมากมายก็สั่งได้นะคะนี่เห็นบ่ นี่เดี๋ยวยายบนผู้ใดเสียยายบนแพ็คใส่ถุงให้นะคะแพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน สีน้ำเงินสีน้ำเงินแบบที่พ่อใหญ่เราใส่นะคะ สีม่วงสีม่วงกาสะเลา แล้วก็ลายเหลือบนะคะเทาขาว พี่น้อง แล้วก็สีน้ำตาลสีน้ำตาลเป็นผ้าพื้นนะคะไหมขนแกะ เป็นไหมขนแกะหมดเลยที่พี่น้องเด้อตามนั้นเลยนะคะทุกคนสีดำ สีดำมีที่สั่งหลายคนอยู่เด้อสีดำล้วนนะคะสำหรับผู้ชายเนาะ นี่พี่น้อง ตามนี้เลย เยอะแยะมากมายนี่ก็หลายพันบาทนะคะทุกคนนี่บนสั่งมานี่จากงานใดสิเฮ็ดแล้วดอกว่าแต่ว่าถ้ามีออเดอร์สั่งเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะก็เฮ็ดไว้ไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเฮ็ดไว้ไปเรื่อยๆอันที่ทำก็เต็มกล่องเต็มลังอยู่คนพี่น้องก็มีเยอะแยะมากมายสั่งมาโหลด สั่งมาโหลดอยากได้แบบใดก็สั่งมาโหลดเดี๋ยวยายบนเฮ็ดให้ นะคะยายบนจะทำให้ สั่งมาแบบไหนก็ได้จัดให้ตามคำขอเลยนะคะทุกคน เนี่ยสวยๆมันจะเป็นหมวกไปด้วยหมวกในตัวเป็นผ้าพันคอในตัวนะคะตัวนี้ มีนำกันอยู่ 6-7 ใบนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ สวยเด้อทุกคน250นะคะเอาแต่เฉพาะหมวกก็ได้นะคะตัวนี้เป็นไหมพรมข้างในเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ นุ่มเบา เบานุ่มเอาพี่น้องสำนีก่อนเด้อ ยายซันมาหาว่าอยากให้ยายบนโอนเงินให้ว่าซั่น โอนเงินให้เพื่อนให้ญาติซื้อของเขาว่าซั่น เฮียแตกเฮียแตนเลยบัดนี้ ฉีดยาอะไรเหรอเฮียแตกเลยพี่น้องนี่เป็นเฮียแตกเฮียแตนเลยตัวนี้สวยมากเลย ตัวนี้สวยมากเลย
เฮ้ย
ทุกคน ตัวนี้สวยมากสำหรับคนที่มีอายุหน่อยนึงข้างในก็เป็นสีเดียวกันแต่เป็นผ้ากำมะหยี่ ข้างนอกเป็นไหมพรมนะคะทุกคน สวย นะคะสวย
ไม่เออนั่นแหละ
อันนี้มันพับขึ้นได้นะพี่น้อง พับขึ้นได้
น้ำยาสระผมนะ เนี่ย น้ำยาสระผมแล้วก็สบู่
เป็นผ้าไหมเป็นผ้าพันคอแล้วก็พร้อมหมวกนะคะผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อ หลายใบอยู่สีเทาก็สวย สีเทาก็สวยข้างในก็เป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มๆ ครีมมีนะคะน้ำพริกมี ผ้าพันคอมี จักน้อยนี่ก็จะมีพวก ปลาแดดเดียวปลาย่างนะคะทุกคน อันนี้ ยายบนชอบมากนะคะนี่ นุ่มอุ่นเห็นว่าที่ยายบนไปใส่สีม่วงสีน้ำเงินอยู่บ้านพ่อใหญ่อะ แต่ว่าอันนี้ยายบนขายเป็นเซตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เราขายเป็นเซตนะคะเพราะว่า ไหมเขามาเป็นเซตนะคะเขาสั่งไหมมาเป็นเซตถ้าขายหมวกไปแล้วผ้าพันคอเขาสิขายผู้ใดถ้าเขาขายผ้าพันคอไปแล้วหมวกเขาสิขายผู้ใดเขาก็เลยขายเป็นเซตนะคะทำออกมาเป็นเซตเลย <coughs> เนี่ยทุกคนผู้ใดสนใจสั่งได้นะคะโอ้ยเต็มกระลังเต็ม หลายของยายบนเยอะแยะมากมายพี่น้อง สินค้าของเรา มีจำหน่าย มานั่งซานไปทางไหนล่ะ ปิดคลิปแล้วละ อ่ะพี่น้อง ยายบนคุยกับญาติกันเด้อผู้ใดสนใจทักได้นะคะทักได้ผ้าพันคอหมวก น้ำพริกปลาร้าบองนะคะน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแบบใส่แมงดาไม่ใส่แมงดาปลาร้าบองแล้วก็ ครีมนะคะผ้าพันคอหมวกนะคะมีผู้ใดอยากสนใจอยากได้แนวใดสั่งได้นะคะ